สวัสดีครับน้องๆทุกท่านนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาอยู่กันในเรื่องของ remainder factor theorem นะครับ หรือว่าทฤษฎีบทเศษเหลือนะ เศษเหลือจากการแยกตัวประกอบนั่นเองนะครับ เขาบอกว่าอะไรครับ เขาบอกว่า if fx is a polynomial in x ก็คือฟังก์ชัน fx เนี่ยก็จะมีตัว x ใช่ไหมครับ แล้วก็ c ก็คือreal number เนอะเราสามารถหาเศษได้โดยการนำตัว c เนี่ยสามารถเข้าไปแทนถ้าในตัวหารเนี่ยเป็น x ลบ c เนอะในทำนองเดียวกันครับ ถ้าตัวหารเป็น x บวก c เนี่ยเราก็แทน f ลบ c เราก็จะได้คำตอบเนอะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าทฤษฎีนี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ สมมติพี่ให้ตัว fx ขึ้นมาเนอะ fx ก็คือเป็นฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชัน x กำลัง2บวก 2x บวก 1 แบบนี้เนาะสมมติพี่บอกว่ามีตัวหนึ่งก็คือ x ลบ5สามารถหาร fx ได้ลงตัวหรือมีตัวประกอบเป็น x ลบ5เนี่ยถ้าสมมติเนี่ยพี่ถามว่า x ลบ5เนี่ยหาร fx นี้จะเหลือเศษเท่าใดนะครับ x ลบ5หาร fx หรือ x กำลัง2บวก 2x บวก1เนี่ยเหลือเศษเท่าใดเนาะเหลือเศษเท่าใด เราก็ตั้งเลยครับว่า fx ของเราคือ x กำลัง2บวก 2x บวก1ใช่ไหมครับ เราจะต้องทำการสลับตัวเลขตัวหารครับ จากลบ5เนี่ยจาก x ลบ5เราจะต้องทำให้มันเป็น0นะครับ ก็คือเราจะได้ทราบนะครับว่าเราควรที่จะแทน x เป็นเท่าไหร่เนาะ x ลบ5เท่ากับ0ครับ x เท่ากับ5ใช่ป่ะนะเราควรแทน x เป็น5เนาะเราควรแทน x เป็น5ดังนั้นเราก็เขียนเลยครับว่า f 5เท่ากับเราก็แทน5เข้าไปใน x นะ5กำลัง2บวก2คูณ5แล้วก็บวก1นะครับเราก็จะทราบนะครับว่า25บวกกับ10บวก1เนาะก็จะได้36ดังนั้นเศษเหลือในข้อนี้เนี่ยคือ36นะครับโอเคป่ะเศษเหลือในข้อนี้คือ36นะครับเราลองมาดูอีกหนึ่งตัวอย่างกันนะเราลองมาดูอีกหนึ่งตัวอย่างกันดีกว่าเนาะอย่างเช่น fx เท่ากับ 4x กำลัง3บวก 2x บวก1นะ 4x กำลัง3บวก 2x บวก1นะครับแล้วสมมติพี่หารด้วยนะหารด้วย x ลบ2อ่ะแบบนี้เนี่ยคำถามคือเศษเท่าไรนะครับเศษเท่าไรเศษเหลือเท่าไรเนาะ เศษเหลือเท่าไรแบบนี้นะครับ เราก็เหมือนเดิมครับก็คือฟังก์ชันเดิมของเราเนี่ย f(x) เท่ากับ 4x กำลัง3บวก 2x บวก1นะ เสร็จแล้วเนี่ยเราจับตัวหารเนี่ยเป็น0ครับเราจับตัวหารเป็น0คือ x ลบ2เป็น0ดังนั้น x ที่เราต้องแทนค่าลงไปคือ x เป็น2นะครับ โอเคป่ะดังนั้นเราก็แทนครับ f แล้วก็เลข2เลยนะครับ แล้วเราก็แทนเลข2เข้าไปใน x ครับก็คือ4 2กำลัง3เนาะ2คูณ2แล้วก็บวกด้วย1นะครับเศษในข้อนี้ที่มันเหลืออยู่ก็คือ4คูณ8คือ32บวก4บวก1ก็จะได้37นั่นเองนะครับก็เป็นคำตอบของข้อนี้ไปเนาะ เรามาดูตัวอย่างกันอีกข้อหนึ่งครับที่สามารถ apply จากข้อนี้ได้เนาะ สมมติพี่ให้โจทย์ว่าอะไรครับพี่ให้โจทย์ว่า ให้ f(x) เนี่ยมีค่าเท่ากับ x กำลัง2อ่ะเอาเป็น x กำลัง3บวก 5x กำลัง2บวก 2x บวก k นะ แล้วพี่บอกว่า ให้ x บวก1เป็นตัวประกอบ ของ f(x) นะครับ ให้ x บวก1เป็นตัวประกอบของ f(x) นะ คำถามครับ ค่า k คือเท่าใด ค่า k คือเท่าใดนะครับโจทย์ข้อนี้ค่า k คือเท่าใดเนาะ เราทราบแล้วนะครับว่าไอ้คำว่าเป็นตัวประกอบเนี่ยหมายถึงหารลงตัวใช่ปะ หมายถึง x บวก1เนี่ย จดตามพี่นะครับ x บวก1หาร x กำลัง3บวก 5x กำลัง2บวก 2x บวก k ลงตัว เราก็ต้องมาวิเคราะห์ต่อครับว่าลงตัวเนี่ยหมายความว่ายังไงลงตัวหมายความว่า เศษเท่ากับ0ใช่ไหมครับดังนั้นถ้าเราใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือเนี่ยหรือว่าการแทนเนี่ย ในการแทนข้อนี้นะครับเราต้องจับตัวหารเนี่ยเป็น0นะดังนั้นเราจะต้องแทน x เป็นเท่าไหร่ครับ แทน x เป็นลบ1เนาะ เราต้องแทน x เป็นลบ1นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ตั้งเหมือนเดิมครับ f(x) นะเท่ากับ x กำลัง3บวก 5x กำลัง2บวก 2x บวก k นะแล้วเราก็แทนลบ1เข้าไปครับแทนลบ1เข้าไปก็เป็น ลบ1เลยนะครับพี่ขอคิดเร็วๆแล้วกันเนาะบวก5แล้วก็ลบ2บวก k เท่ากับ0ครับ ทำไมเท่ากับ0ครับเพราะว่าโจทย์บอกว่ามันหารลงตัวนี่ไงมันหารลงตัวเนาะเป็นตัวประกอบเนี่ยก็คือหารลงตัวนะครับเศษก็จะเท่ากับ0เนาะเดี๋ยวเรามาคิดเลข2บวก k เท่ากับ0ดังนั้น k ข้อนี้เท่ากับลบ2นั่นเองครับก็เป็นคำตอบของข้อนี้นะครับเราก็จะทราบว่า ทฤษฎีในการหาเศษนี้ก็จะค่อนข้างที่จะรวดเร็วแล้วก็ง่ายนะครับ ก็จะไม่ต้อง ตั้งหารยาวเนอะการตั้งหารยาวเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างเสียเวลานะครับ แล้วก็ บางทีเราอาจจะไม่ได้จำเป็นนะที่จะต้องใช้นะครับ ดังนั้นก็ ขอให้ไปลองศึกษาอันนี้นะ Remainder Factor Theorem นะครับ ให้ลองไปศึกษาแล้วก็ฝึกทำโจทย์เยอะๆเนอะเพราะว่า ในสอวนเนี่ยก็มีนะครับ ก็มีเนอะโอเคครับ ขอบคุณมากครับ